โอเคครับผมเรามาต่อจากเมื่อกี้กันนะครับ เมื่อกี้แบตเตอรี่กล้องหมดนะครับผม ครับ อันนี้ก็คือตัว CPU นะครับผม ตัวนี้อย่างที่อธิบายไปเมื่อกี้ตัวนี้คือ Southbridge นะครับ เป็น HM70 เป็นชิปของ Intel นะครับผม ครับ ก็ อย่างที่ผมอธิบายไปนะครับไอตัวนี้ก็จะรองรับ CPU สูงสุดที่ Pentium 2 2030M นะครับผม น็อตตัวนี้มี 3 ตัวนะครับ ค่อยๆขันออกนะครับ เวลาขันออกต้องใช้มือค้ำบอร์ดด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะหักเอานะครับผม เปิดมาจะเจอ CPU นะครับผม แล้วก็สลับเป็นหัวแบนมานะครับ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นฐานยึดของตัว น็อตล็อก CPU นะครับผม ครับ แล้วก็มาไขควงปากแบนเลย โอเคครับผม นี่ครับฟึบ หมุนออกนะครับ ค่อยๆจับออกนะครับผมฟึบ จะวางไว้ตรงนี้แล้วกัน โอเคครับ คราวนี้เราก็แกะ CPU จากคอมอีกเครื่องหนึ่งมาใส่ เอ้ย โน้ตบุ๊กอีกเครื่องหนึ่งมาใส่เลยนะครับผม นี่ครับ โฉมหน้าของ i3 Gen 3 3110M นะครับผม โอเคครับ เรามาใส่กันเลย Let's go ครับ ใส่ให้ลงสเปรดครับ โอเค อันนี้คือลงแล้วนะครับผม โอเคครับ อันนี้ล็อกแล้วนะครับผม โอเค ต้องดูให้มันแนบสนิททุกมุมนะครับผม เหมือนมุมนี้จะไม่สนิทนะครับ ขออนุญาตหมุนออกมาอีกทีหนึ่งครับ โอเคครับผม โอเค แน่นหมดแล้วนะครับ โอเคครับผม คราวนี้ก็ประกอบคืนนะครับ ประกอบคืนก็ทำตามเดิมที่ได้รื้อออกมาเลยครับ นี่ครับ อันดับแรกก็ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ ยึดคืนที่เดิมก่อนนะครับผม ใช่ฝั่งนี้เหรอ นี่ครับ น่าจะอันนี้ใช่แล้วครับ นี่ครับผม เราก็หันกลับมาทางนี้ แล้วก็ขันซิงค์กลับคืนด้วยนะครับ นี่ครับ หันให้ถูกข้างด้วยนะครับผม นี่ครับ โอ้พัดลมร่วงเลย ตอนนี้เปลี่ยนหัวไขควงนะครับผม อันนี้ผมขันตัวนี้แน่นเกินไปนะครับตัวอื่นเลยจะขันไม่ได้ ต้องขันให้พอดีกันนะครับผม ครับไม่ต้องแน่นมากนะครับเดี๋ยวบอร์ดจะแตกนะครับผม โอเคครับพอตึงมือพอนะครับอย่าแน่นมาก โอเคครับคราวนี้ก็ประกอบคืนเลยครับผม ปึ๊บ โอเคครับอย่าให้สายแพรมันทับกันนะครับผม ดูจุดดูช่องล็อกให้ดีๆด้วยนะครับ ตัวนี้สายพัดลม CPU ก็ยัดลงไปในนี้นะครับ ปึ๊บ โอเคครับผมคราวนี้ก็ขันน็อตคืนครับ ขันน็อตพัดลมก่อนนะครับผม โอเคครับ เอาฮาร์ดดิสก์ใส่คืนด้วยนะครับผม มีน็อตติดมาด้วย ตัวนี้ผมว่าจะอัพเป็น SSD อยู่นะครับรอมีงบสักนิดนึงก่อนนะครับเดี๋ยวจะมา อัพให้ดูนะครับ SSD สัก ประมาณ240 กิกอะครับผม ปึ๊บ นี่นะครับตัวนี้ อย่าลืมใส่คืนด้วยนะครับไม่งั้นฮาร์ดดิสก์คุณจะคลอนแคลนคลอนแคลนนะครับผม มันจะไม่แน่นนะครับ นี่ครับผม โอเคครับ ครับผม นี่นะครับจะอยู่ในลักษณะนี้นะครับแล้วก็คราวนี้เราก็ยึดน็อตบอร์ดเลยนะครับผม น็อตบอร์ดมี3ตัวนะครับให้สังเกต เนี่ยครับรูปเครื่องหมายที่มีสีเขียวตรง วงทองแดงดูนะครับตรงนั้นจะเป็นตัว น็อตยึดบอร์ดนะครับผม อันนี้ก็ไม่ต้องขันตึงมากนะครับ เอาแค่ตึงมือพอครับ เนี่ยครับประมาณนี้พอครับปึ๊บ น็อตตัวเล็กนะครับผม ปึ๊บ โอ้โหโดนตัวบอร์ดเลยนะครับ นี่ครับเราแค่ตึงพอนะครับผม ต่อไปก็ อ๋อนี่ครับลืมยึดตัวนี้นะครับผม ต่อไปก็ตัว DVD นะครับ ต่อไปก็ นี่เลยครับผม อ๋อเกือบลืมครับ นี่ครับอย่าลืมใส่สายตัวนี้กันด้วยนะครับ โอเคครับผม นี่สายลำโพงนะครับ ต่อไปก็คีย์บอร์ดนะครับผม ผมขออนุญาตไม่ขันน็อตนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องเปลี่ยน CPU คืนอีกนะครับผม เพราะว่ามันจะรันได้แค่ 30 นาทีครับ โอ้ลืมเลยนะครับ ลืมใส่จอก่อนครับผม โอ้ จอขออนุญาตล็อกน็อตแค่ตัวเดียวนะครับ โหต้องถอดน็อตออกก่อนนะครับ เพราะว่าสายมันทับกับไอ้ตรงนี้นะครับผม ตัวนี้เล็งล็อกดีๆนะครับผม พังแล้วพังเลยนะครับ ต้องเปลี่ยนบอร์ดเลยนะครับผม โอเคครับ ใส่เสร็จแล้วจะมีเสียงดังแกรกแบบนี้นะครับผม ก็เดี๋ยว EP นี้ขอพักไว้แค่นี้นะครับผม เดี๋ยว EP หน้าจะมาลองเปิดเครื่องให้ดูนะครับ สวัสดี